อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก.ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio.ku.ac.th ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
ขอเจิญต้านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วง การประกันสังคมน่าฮู้สู่ชุมชน โดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสถาบันอารีชาติ ติดตามสาระน่าฮู้เกี่ยวกับกองทุนประกันสังคม สิทธิประโยชน์กองทุนเงินทดแทน และกฎหมายคุ้มครองแรงงานน่าฮู้โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิปะกันได้กู้วันติดเวลา 12:05 น.แผ่ว 12:30 น.ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ www.curplus612.com Facebook Live และ YouTube Live สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่และกุแพลตฟอร์มเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงการประกันสังคมน่ารู้สู่ชุมชนนะคะโดยความร่วมมือระหว่างสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ทางสถาบันอารีชาติจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาให้ความรู้ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.เป็นประจำราคาทุกวันอาทิตย์ เวลา 12:05 น.ถึง 12:30 น.วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็ติดตามกันได้ทางวิทยุเหมือนเดิมนะคะ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือตอนบนทางเว็บไซต์ Facebook Live สถานีวิทยุมก.เว็บไซต์เราก็ www.curplus612.com นะคะวันนี้เรามาติดตามเรื่องของ การประกันสังคมกันต่อนะคะสังคมการประกันสังคมน่ารู้สู่ชุมชนวันนี้มารู้จักเรื่องของ มาตรา 40 แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆกันดีกว่านะคะยังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดารีอารีชาตินะคะท่านเป็นนักวิชาการอิสระจากสถาบันอารีชาติ อยู่ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เอง อาจารย์อยู่ที่ห้องส่งเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ดารีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแสงเทียนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทางสถานีวิทยุมก.นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ที่ได้ให้เกียรติกับทางสถาบันแล้วก็ตัวอาจารย์เองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราเคยได้ เล่าในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆของประกันสังคมไปแล้วทั้งสองกองทุนนะคะ
ค่ะ
ประกันสังคมดูแล ผู้ประกันตนเนี่ยมีทั้งหมด4มาตรานะคะ ก็ มาตรา 33 38 39 แล้วก็ 40 จริงๆเมื่อก่อนนี้ม.40 ไม่ได้เป็น งานโดยตรงของประกันสังคม แต่เนื่องจากว่าได้ถูก มอบหมายจากทางผู้ใหญ่นะให้มาช่วยดูแล
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
นิดหนึ่งก่อนจะไปทราบถึงเรื่องทางเลือกที่1ที่2ที่3เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าสมัยก่อนไม่มีคนรู้จัก ประกันสังคมคืออะไร แล้วก็ได้รับการต่อต้านมากรวมตั้งตัวเองด้วย
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
อาจารย์เริ่มต้นทำงานที่สภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ในเล่าให้ฟังนิดหนึ่งประวัตินิดเดียว
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
ค่ะ เริ่มต้นทำงานก็อยู่ในส่วนงานของธุรการและก็บุคคลนี่แหละค่ะ
ค่ะ
จนตำแหน่งสุดท้ายก็พยายามเรียนรู้ในทุก section ขององค์กรนะคะ จนขึ้นมาตำแหน่งสุดท้ายก็เป็น ผู้อำนวยการขององค์กร ค่ะ
ค่ะ
ก็ เราก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมจะต้องมาหักเงินเรา
อืม
แล้วเราจะได้อะไร
ค่ะ ตอนนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
เงินเดือนแค่ 1,500 บาทนะ
โอ้โห หลายสิบปีก่อนใช่ไหม
สมัยก่อนนี่เคย ซื้อทองบาทละ400มีอะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้หลายหมื่นนะคะอาจารย์
จะเป็นแสนแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเงินเดือนก็ไม่เยอะแล้วมาหักไปอีกแล้วเราได้อะไร แล้วมันก็สูญไปทุกเดือนทุกเดือนไม่เข้าใจระบบค่ะ
ค่ะ
ก็ต่อต้านนะ
อืม
นึกในใจไม่ชอบเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เห็นไหมคะวิวัฒนาการมาตัวเองก็กลายเป็นคนต้องมานั่งเล่า
<chuckles> ค่ะ
เพราะเจอกับตัวเอง
ค่ะ
เป็น21ชีวิตแรกของ
อืม
องค์กร
ค่ะ โอ้ต้องภูมิใจนะคะอาจารย์
เขา ก็รวบรวมรายชื่อเรา
ค่ะ
เอ๊ะ ทำไมจะต้องมาหักเงินเรา เราก็ไม่ค่อยแฮปปี้
ค่ะไม่มีความสุขเลยตอนนั้น
ไม่มีความสุขเงิน
ค่ะ
2% ก็เยอะอยู่นะ
ค่ะ
สมัยก่อนนะคะ
ค่ะ
กับข้าว ไม่ทราบคุณแสงเทียนทันไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ50 ตังค์
<chuckles>
แข่งกันกินกับเพื่อนเป็นโถ
โอ้โฮค่ะ
ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ของคนแก่ที่มานั่งเล่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ก็จริงๆนะคะเมื่อก่อนก็ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
20 ตังค์25 สตางค์อะไรอย่างเงี้ยอาหารได้เยอะนะคะอาจารย์อิ่มด้วย
ใช่ใช่ เศรษฐกิจก็เปลี่ยนแปลงนะคะยุคสมัยเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนค่ะเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า
ค่ะ
เจนต่างๆก็เปลี่ยนมานะจนถึงยุคปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจ แล้วบางคนก็จบจากมหาวิทยาลัยอย่างเช่นน้องๆที่รุ่น เมื่อปี54น้ำท่วมกรุงเทพอาจารย์ก็มา
ค่ะ
เริ่มต้น เขาเรียกว่า เข้าหาประกันสังคมสำนักงานที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีงานนายมอบให้อาจารย์ช่วย management ช่วยบริหารงบนี้ให้หน่อยเข้าไปในสถานประกอบการ เราบอกจัดได้ด้วยเหรอคะท่านเขาบอกได้ทั่วประเทศในกรอบหรือ qualification ของประกันสังคมกำหนด
ค่ะ
เราก็เลยได้แจ้งเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี54 2554
54โอ้โฮตอนนี้60กว่าแล้ว อะฮะ
แล้วก็เลยรู้จักกับนักวิชาการที่ไปบรรยายคู่กันเนี่ยนะคะเป็นโครงการความร่วมมือคนละครึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ภาคเช้า3ชั่วโมงเนี่ยประกันสังคมเจ้าหน้าที่เข้ามาให้ความรู้ทั้งสองกองทุน
ค่ะ ค่ะ
ภาคบ่ายก็เป็นคอนเทนต์ของอาจารย์
ค่ะ
พูดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ
เริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
อ๋อ
บรรยายแบบโอ้โหให้คนน้ำตาไหลเรื่องของพ่อหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าจริยวัตรแล้วก็ผลงานของพระองค์ท่าน
อื้อฮือ
นะอาจารย์ศึกษามานานมาก
ค่ะ โอ๊ยตายแล้ว
เคยได้รับเชิญจาก พูดได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
บริษัทประกันชีวิตแห่งหนึ่งคนฟังเนี่ย300กว่าคน
ค่ะ
น้ำตาไหลเลยนะฮะ
โอ๊ย
พูดให้คนหัวเราะก็ได้พูดให้คนร้องไห้ประทับใจในพระองค์ท่าน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผลงานของพระองค์ท่านนะคะ แล้วอีกหัวข้อหนึ่งก็คือพิษภัยการป้องกันสารเสพติดเพราะต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยยาเสพติดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เยอะใช่ค่ะ
เริ่มต้นสมัยนั้นนิดนึงเดี๋ยวเข้าสู่กองทุน
ค่ะ <chuckles> ได้ค่ะอาจารย์
พ่อหลวงก็หมายถึงบ้านเราก็จะเรียกรัชกาลที่9ว่าพ่อหลวงนะคะ
ค่ะในหลวงรัชกาลที่ 9
ในหลวงรัชกาลที่9ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ ค่ะ
โดยมีหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีเนี่ยท่านเป็นราชเลขาธิการส่วนพระองค์
ค่ะ
เพิ่นว่าลมพัดลมเพก็เข้าไปในพื้นที่สีแดง
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
พื้นที่สีแดงก็ความหมายก็คือเป็นพื้นที่ที่ปลูกฝิ่น
อืมสมัยโน้นน่ะ
เชียงใหม่บนดอยสมัยนู้นนานมากแล้วก็เยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านก็มองดูด้วยความสะท้อนใจก็เลยมีพระราชดำรัสว่า
ค่ะ
บอกกับท่านเลขาว่า ถ้าเราปล่อยแบบนี้ลูกหลานเราต่อไปก็ต้องเมาไม้ในสิ่งเสพติดเหล่านี้นะต้องช่วยกัน
ค่ะ อือฮึ
ฝากไว้ด้วยหลังจากนั้นหม่อมเจ้าพิเศษท่านก็ไปปรารภกับพ่อหลวงก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านของชุมชนบนดอย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเราเปลี่ยนมาเป็นปลูกผัก พืชผักสวนครัวทางหน้าหนาวดีไหมหรือดอกไม้หรือจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย
ค่ะ
รัชกาลที่9ท่านจะช่วย
ค่ะ
เขาก็บอกถ้าผมไม่ทำแล้วผมจะทำอะไรกินกันเพราะว่าทำเสร็จก็ต้องเผานะฮะเป็นภูเขาหัวโล้นไปเรื่อยๆค่ะทำลาย
ใช่เป็นป่าเลื่อนลอย
ตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ
แล้วก็เลย ลองโครงการนำร่อง
ค่ะ
ที่อ่างขาง อาจารย์ก็เคยขึ้นไปบรรยายที่อ่างขางเนเจอร์ธรรมชาติรีสอร์ทอันนั้นเป็นคอร์สภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะโอ้
ค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นก็เจริญเติบโตจนเป็นโครงการหลวงของอ่างขางจนถึงปัจจุบันค่ะอันนี้ก็เป็นคุณูปการของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โครงการหนึ่ง
แล้วก็มีโครงการของ
ค่ะ
สมเด็จพระพันปีด้วยนะคะโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่
คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน
เป็นน้ำเป็นอะไรโอบอุ้มกัน
ใช่
ค่ะก็
ก็ถือว่าเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเยอะมาก
ทั้งสองพระองค์ท่าน
โดยเฉพาะป่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในหลวงก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้
สมเด็จก็ให้เรื่องน้ำ
ให้เรื่องน้ำนะคะก็ช่วยกันในการฟื้นฟูป่า
ค่ะ ดินดำน้ำชุ่มใช่และในขณะเดียวกันขออีบวกนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเราได้พูดถึงทั้งสองพระองค์ท่านก็ ยังไงอาจารย์ขอเป็นตัวแทนของสถาบันแล้วก็ คนไทยทั้งประเทศน้
ค่ะ
อมทรงเสด็จพระองค์ท่านนะคะให้เสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ
ค่ะ
ทสถิตในดวงใจของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศค่ะ
ค่ะ
นะคะ เราก็ขออนุญาตเข้าสู่
ช่วงของรายการเรานะมก.พบประชาชนนะคะช่วงการประกันสังคมน่ารู้สู่ชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้มารู้จักเรื่องของมาตรา 40 และสิทธิประโยชน์ต่างๆมาตรา
ค่ะ
40 คืออะไรแล้วมันมีสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะคะเรียนเชิญท่านอาจารย์ดารีอารีชาตินะคะนักวิชาการอิสระจาก
ค่ะ
นักวิชาการอิสระสถาบันอารีชาติเล่าให้ฟังนะคะอาจารย์คะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรามาต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นนำในช่วงต้นรายการนะคะว่า มาตรา 40 นี้เป็นเรื่องของแรงงานนอกระบบ นอกยังไงก็คือไม่มีนายจ้าง
อ๋อ
คุ้มครองนะคะ
ค่ะ
มาตรา 40 นี้จะไม่คุ้มครองในเรื่องของการรักษาพยาบาลเจ็บเป็นป่วยไข้นะคะไม่เหมือนม.33
อ๋อ
และ 39 เพราะอันนี้คือนอกระบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีค่าชดเชยอย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่ามีชดเชยการสูญเสียรายได้ นะคะขออนุญาตนำสู่ทางเลือกที่1
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เราจะส่งเงินสมทบนะคะ70 บาทต่อเดือนเหมือนซื้อ
ค่ะ
PA Personal Accident นะ
ค่ะ
PA อุบัติเหตุทิ้งไม่มีเงินออมนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางเลือกที่2นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ จ่าย100ก็มีเงินออม50 บาท
ค่ะ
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 ทางเลือก1และ2นี้ถ้าเสียชีวิตได้ ศพละ 25,000
อืมค่ะ
ทางเลือกที่3นี้300บาทเราจะมีเงินออมในบัญชี150บาท
อ๋อค่ะ
ค่ะเมื่อ ครบอายุ60ก็ค่อยไปเบิก
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าระบบนี้ได้ก็ตั้งแต่อายุ15ถึง ไม่เกิน65ปีค่ะ
อ๋อ
ซื้อให้ลูกได้คุณพ่อคุณแม่ได้ที่ยังอายุไม่เกินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาดูทางเลือก
ค่ะทางเลือกที่หนึ่ง
ทางเลือกที่1กับ 2นะคะ
ค่ะ ค่ะ
70กับ101นะคะ
ค่ะ
กรณีประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเนี่ยนอนพักรักษาตัว1วันขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ก็ได้รับเงินทดแทนนะ300บาทต่อวัน ต้องมีใบรับรองแพทย์ให้หยุด3วันขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ถึงจะได้รับ เงินทดแทน
อืมค่ะ
ได้ นะคะเงื่อนไขการรับสิทธิผู้ป่วยในและนอกหยุดรวมกันไม่เกิน30วันต่อปี
ต่อปี
ค่ะ
ค่ะ
ไปพบแพทย์เป็นผู้ป่วยนอกอย่างนี้ไม่พักรักษาตัวอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ไม่ได้คุ้มครองเรื่องเจ็บเป็นป่วยไข้
อืมค่ะ
ค่ะ ต้องเป็นแอดมิดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
กรณีทุพพลภาพนะคะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นรายเดือน ระยะเวลา15ปี ค่ะ
ค่ะ
โดยมีรายละเอียดก็คือจ่ายเงินสมทบ6ใน10เดือน ต่อเนื่องก็ได้หรือฟันหลอก็ได้นะเว้นๆอย่างนี้แล้วก็ทำรวมกันได้
ค่ะ
<coughs> ค่ะ
ค่ะ
ก่อนทุพพลภาพได้รับ500บาทต่อเดือน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็จ่ายเงินสมทบ12ใน20เดือน นะ คือทุกกรณีเนี่ยเว้นวรรคได้นะคะไม่ต้องต่อเนื่องก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะก่อนทุพพลภาพเนี่ยก่อนทุบเนี่ยได้รับ650บาทต่อเดือน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนจ่ายเงินสมทบ24ใน40เดือนก่อนทุบ <laughs> เราไม่ได้ทุบอย่างนี้นะ
<chuckles> ทุพพลภาพค่ะ
<laughs> ทุพพลภาพค่ะ ได้รับ800บาทต่อเดือน
ค่ะ
ถ้าจ่ายเงินสมทบ36งวด ใน60งวดหรือเดือนนี่นะคะ
ค่ะ
ก่อนทุบได้รับ 1,000 บาท ค่ะ
ค่ะ
ต่อเดือนสูงสุดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ กรณีเสียชีวิตนะคะ ทางเลือกที่1และ2นะคะ
ค่ะ
ได้ค่าทำศพ 25,000 บาท
อืมค่ะ
ค่ะ กรณีจ่ายเงินสมทบครบ60เดือนก่อนตายรับเพิ่มไปอีก 8,000 บาท ค่ะ
ค่ะยิ่งอายุนะเยอะก็
ร วมกันก็ประมาณ 32,000 เนาะ
ค่ะ
กรณีชราภาพนะคะ <coughs> ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพตามจำนวนงวดที่จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน พร้อมผลประโยชน์ตอบแทนจากเงินสมทบนะคะ เดือนละ50 บาท โดยสามารถจ่ายเงินออมเพิ่มได้ คืองี้เล่านิดนึงว่า
ค่ะ
ออกอากาศได้นะ <laughs> ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อย่างที่ท่านทราบดอกเบี้ยดอกผลน้อยมากนะคะ
ค่ะ
แต่ประกันสังคมให้นะคะสูงสุด สมมุติเราซื้อ300เนี่ย คุณแสงเทียนสามารถฝากได้ 1,000 บาท
ค่ะ
ก็จะได้ดอกเบี้ย
อืม
นะ แต่เขาไม่ให้เกิน
ค่ะ
1,000 ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
อะฮะ
ในทางเลือกที่3ที่ส่ง300 บาท
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ค่ะ <chuckles> เหมือนกับฝึกการออมเลยนะคะอาจารย์นะ
ใช่
ค่ะ
ว่าส่วนใหญ่เด็กๆรุ่นใหม่เขาก็จะไม่ค่อยทราบ
อืมค่ะ
ค่ะ ทางเลือกที่3นะคะ ก็เลือกส่งเงินสมทบ300 บาทต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
นอนพักรักษาตัวได้รับเงินทดแทน300 บาทต่อวัน ผู้ป่วยนอกมีใบรับรองแพทย์ให้หยุด3วันขึ้นไปได้รับวันละ200ค่ะ
วันละ200ค่ะ
ใช่ค่ะ เงื่อนไขการรับสิทธิผู้ป่วยในและนอกหรือหยุดรวมกันไม่เกิน90วันต่อปี ต้องเอามารวมกัน
ค่ะอือฮึ
ค่ะ อันนี้เฉพาะทางเลือกที่3นะคะ
ค่ะ
กรณีทุพพลภาพได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ การสูญเสียรายได้เนี่ยนะ
ค่ะ
จ่ายเงินสมทบ6ใน10เดือน ก่อนทุบได้รับ500บาท
ค่ะ
จ่าย12ใน20ก่อนทุบได้650 24ใน40ได้800 36ใน60ได้ 1,000 บาท ก็สูงสุดก็อยู่ที่เท่ากันเนาะ
ค่ะ
1,000 บาทค่ะ
ค่ะ
แต่กรณีนี้ดีมากเลยค่ะ กรณีเสียชีวิต
คือ
แต่เราไม่ได้ใช้นะ
อา
<laughs> ได้รับเงินค่าทำศพให้กับผู้จัดการศพซึ่งเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นทายาท
ค่ะ
เป็นสัปเหร่อเป็นเจ้าอาวาสเป็นเพื่อนข้างบ้าน เป็นนาย เป็น HR เป็นใครก็ได้ค่ะ
ค่ะ
50,000 บาท
50,000 บาท
เท่ากับมาตรา 33 เลย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะแล้วข้อดีของมาตรา 40 ก็คือ เข้าแล้วไม่มีการนำส่งเงินสมทบเขาก็ไม่ตัด
เขาก็ไม่ตัด อ๋อ ดีจังเลย
ในที่นี้ก็คือหยุดส่งหยุดใช้สิทธิ์ ถ้าสมมุติเราอยากไปต่อ เราก็สามารถไปยื่นได้
ค่ะ
นะที่ 7-Eleven ก็ได้ แต่ต้องรอรอบ1เดือน เราถึงจะกลับมาใช้สิทธิ์ได้ดังเดิม
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็คือ
แล้วก็จะเริ่มใหม่เหมือนเกิดเริ่ม หรือว่าต่ออายุได้เลยคะอาจารย์
ค่ะ เงินที่อยู่ในนั้นก็ยังอยู่นะคะ
ค่ะ
ในออมสินที่เราออมมา
ค่ะ
ในกระปุ
ค่ะ
กม.40
มาตรา 40 สำหรับ
จำง่ายๆออมไปแล้ว20
ค่ะ
บาทหยุดส่งมาส่งต่อออมอีกก็ได้ หยอดอาจึ้งอาจึ้งอาจึ้งเข้าไปได้ทุกวันทุกวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกเดือนค่ะโทษ
อ๋อเดือนละ300
ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่
ใช่
ทำงานนอกระบบนะคะ
ใช่ที่ไม่มีนายจ้างอะค่ะ
ที่ไม่มีนายจ้าง
ใช่ค่ะ
อาจารย์บอกว่ามีอะไรบ้างนะคะชาวนาชาวสวนชาวไร่
ไรเดอร์
ไรเดอร์คนขับรถ
พ่อค้าก็ตรงก๋วยเตี๋ยวอะไรที่รถเข็นแม่ค้าอาหารตามสั่งอะไรได้หมดเลย
ค่ะอืมค่ะดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนกรณีชราภาพนะคะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพตามจำนวนงวดที่จ่ายเงินสมทบพร้อมกับผลประโยชน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จาก การตอบแทนก็คือสมทบเดือนละ150 บาท เท่ากับเราจ่ายไป150แต่เรามีเงินอยู่ในบัญชีในกระปุกม.40
ค่ะ
150 บาท
ค่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้งใส่ทุกเดือน
ค่ะอืม
ค่ะ รับบำเหน็จเพิ่ม 10,000 บาทเมื่อจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ครบตั้งแต่180 งวดขึ้นไป
180งวด
นะโดยสามารถจ่ายเงินออมเพิ่มได้เดือนละไม่เกิน 1,000 บาทอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
นะ
ค่ะ
ต่างหากจาก150 บาท
ค่ะ ดีไปหมดเลย
ใช่
ค่ะ
สงเคราะห์บุตรก็ได้ด้วยเห็นไหมคะ
<chuckles> ค่ะอืม
เหมือนกับมาตรา33
ค่ะ
ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรตั้งแต่แรกเกิดเลยเห็นไหมคะจนถึง6 ปีบริบูรณ์เหมือนกันเอามาเข้าคิว
อืม ค่ะ
<laughs> แต่อันนี้คราวละไม่เกิน2 คนน้อยกว่าม.33ได้กี่คน
3 ค่ะ
3นะ เนาะ
ค่ะ ก็ดีเหมือนค่ะ
ค่ะอันนี้มาดูเอกสารที่ต้องใช้นะคะ
ค่ะ
ก็ จะมีแบบคำขอเป็นผู้ประกันตนมาตรา40 1 ฉบับบัตรประชาชนสำเนาเนาะ หากต้องการ สมทบโดยหากเงินก็ไปเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยหรือ หลายๆธนาคารที่เขากำหนดไว้อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
โดยผู้ประกันตนม.40 ต้องส่งเงินสมทบทุกเดือนทุกเดือนนะคะ
อือฮึ
และสามารถจ่ายล่วงหน้าได้เป็นปีก็ได้
ค่ะ
เพื่อบางคนเขาขี้ลืม อย่างนี้
<chuckles> เอารวมกันไปเลย
ตัดเงินไปเลยค่ะ
ค่ะเป็นก้อนไปเลย
ก็ดี ใช่ค่ะก็ไม่เยอะนะคะ 3,600 12 3 36เราก็มีเงินออมละ
ค่ะ ค่ะ 3,600 ค่ะ ค่ะ
1,800 บวกดอกเบี้ยดอกผลอีก
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับผู้ประกันตน
ใช่เราซื้อให้ลูกก็ได้นะคะที่เด็กๆที่เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยค่ะเขาก็จะมีเงินออมในกระปุกม.40
ค่ะ
ละ
ค่ะ
แล้วพอเข้าสู่ระบบ เพโรหรือลูกจ้างที่เป็นใช้แรงงานในระบบม.33 ก้อนนี้ก็มีอยู่
ค่ะ
มีม.33 อีกก้อนหนึ่งพออายุ60รับ2ก้อนเลย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมคะถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ว่า
ฝึกการออมไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะอาจารย์ขอสรุปนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะสรุปเลยค่ะ
หากใครที่ยังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา33 39นะคะก็คิดอยู่ขึ้นทะเบียนเป็นม.40 นะก็สามารถตัดสินใจ ซื้อความคุ้มครองนี้ได้นะคะ หรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่ 1506 หรือ 0859207999 เบอร์ของอาจารย์ได้ค่ะ
ค่ะก็
ขอบคุณค่ะ
ติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะคะ
ค่ะ
ประกันสังคมจังหวัดก็ได้นะคะ
ค่ะ
ติดต่อท่านอาจารย์ดารีอารีชาตินะคะ
ค่ะหรือจะรวมกันเป็นกลุ่ม
ค่ะเป็นกลุ่มก็ได้
ก็ได้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปอำนวยความสะดวกให้
ค่ะ
ในสถานประกอบการของท่าน
ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจนะคะ เรื่องของ
ค่ะ
การประกันสังคมน่ารู้สู่ชุมชนนะคะ มก.พบประชาชนช่วงการประกันสังคมน่ารู้สู่ชุมชนนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะ ทุกวันอาทิตย์ 12 นาฬิกา 5 นาทีถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะคะ วันนี้เวลาของเราน่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์ดารีอารีชาติ ท่านเป็นนักวิชาการอิสระจากสถาบันอารีชาติตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ติดต่อท่านอาจารย์ได้โทรศัพท์
ค่ะ
085 920 7999 นะคะ วันนี้
ค่ะ
เวลาหมดแล้วจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการ พร้อมท่านอาจารย์ดารีอารีชาตินำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน พร้อมคุณพิสันเนียมทรัพย์ควบคุมภาพและเสียง ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบกันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม พบกันในครั้งต่อไปค่ะอาจารย์คะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงการประกันสังคมน่าฮู้สู่ชุมชน โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสถาบันอารีชาติปะกันได้ในเตื้อต่อไปกู้วันติด 12:05 น.แผ่ว 12:30 น.ตั้งสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ AM Stereo ความถี่ 612 กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือตอนบน ทางเว็บไซต์ www.kerplus612.com Facebook Live และ YouTube Live สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ และกุแพลตฟอร์ม ติดต่อสถาบันอารีชาติปรึกษากองทุนประกันสังคมและกฎหมายคุ้มครองแรงงานได้ที่โทรศัพท์ 085 920 7999 และ 081 746 5229 สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะเจ้า